สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็น EP 3นะฮะที่มาเที่ยวจังหวัดมหาสารคาม วัดที่ผมจะแนะนำเนี่ย วัดหนองหูลิงครับ ขับรถจาก บ้านผมจังหวัดนนท์ไป 495 กิโลนะครับแต่ถ้าหากว่า อยู่ในจังหวัดมหาสารคาม 38 กิโล ก็เท่ากับว่าวัดหนองหูลิงเนี่ยอยู่ห่างวัดป่าวังน้ำเย็นไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นเองครับ เป็นวัดที่เพิ่งสร้างนะฮะเพิ่งสร้างเมื่อพ.ศ. 2470 กว่าๆนะรู้สึกว่าจะเป็นพ.ศ. 2479 เป็นวัดที่มีรูปเรือนะครับเรืออนันตนาคราช สวยงามมากสีทองนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วัดหนองหูลิงนี่มี ภายในวัดมีอะไรบ้างที่สวยงาม ก็มีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมเสียดายครับว่าเก็บภาพได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ไออุปกรณ์ที่ติดกระโดนที่ผมใช้เนี่ยก็คือมอนิเตอร์เนี่ย มันเป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะไออันเล็กๆนี่เองครับปกติผมจะใช้ iPad ซึ่งจอมันใหญ่นะฮะเราสามารถที่จะเก็บรายละเอียดแล้วว่าให้มันบินตามที่เราต้องการได้แต่พอโทรศัพท์จอเล็กๆนี่ ทำงานแทบไม่ได้เลยก็เป็นความผิดพลาดของผมเองว่าผมลืมเอาไปนะครับ แต่สำหรับภาพโดยทั่วไปก็ ใช้ในการถ่ายเนี่ยมันใช้กล้อง GoPro นะฮะ กล้อง GoPro เนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าติดหมวกแล้วว่าถ่ายวิ่งตอนรถวิ่งเนี่ย ภาพมันนิ่งนะฮะนิ่งแต่ถ้าเกิดว่าถือถ่ายเดินถ่ายเนี่ยบางทีเนี่ย ภาพมันค่อนข้างสั่น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับก็แปลก ปกติผมจะใช้ stabilizer ของDJI นะครับเป็นของโรนินนะฮะภาพมันจะ ค่อนข้างจะ นิ่งมากๆ แต่มีปัญหาคือมันหนักครับเพราะว่า1โรนินเนี่ยมันต้องแบกกล้องที่ผมใช้นี่มันกล้อง full frame นะฮะ ทำให้น้ำหนักนี่ประมาณรู้สึกว่าจะรวมทั้งโรนินทั้งกล้องเนี่ยก็ประมาณ10กิโลนะฮะ10กิโลเดินถือกลางแดดนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เอาละครับไปชมความงามของวัดหนองหูลิงได้เลยครับ เป็นไงครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นด้วยกับผมนะครับว่าวัดหนองหูลิงนี่ความงดงามไม่ได้ไปลองวัดป่าวังน้ำเย็นเลยนะครับ หากมีโอกาสนะครับไปมหาสารคามนะฮะขับรถมา 38 กิโลครับ มากราบไหว้ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองหูลิงนะครับ